สวัสดีค่ะ พบกับเก๋นะคะ กับช่อง Ford เก๋ Channel Ford เจริญนครนะคะ วันนี้นะคะ เก๋มีรถนะคะ มานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็นรถผู้บริหารนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ที่ Ford เจริญนครนะคะ ประกาศขายแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ในตัวในตัวรถนะคะ เป็นรถ ผู้บริหารนะคะ แต่ว่ายังป้ายแดงอยู่นะคะ ก็สนใจก็ทักหาเก๋ได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Next-gen Ranger XLS นะคะ เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้เริ่มต้นเลยนะคะ ราคาขายของเขานะคะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร คันที่ประกาศขายนะคะ เป็นสีขาวนะคะ คันนี้เลยนะคะ เรียกว่า ใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวโปรโมชั่นนะคะสำหรับรถผู้บริหารนะคะ รับไปเลยค่ะส่วนลดนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ทักหาเก๋ได้เลยค่ะ เก๋จะพาไปนำชมนะคะออปชันนะคะ ในรุ่นของ XLS นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะของเจ้า XLS นะคะ ตัวกระจังนะคะเป็นสีเทานะคะ พร้อมด้วยขอบนะคะที่เป็นสีดำเงานะคะโลโก้ฟอร์ดนะคะที่มีขนาดใหญ่เลยนะคะ ในไฟนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ พร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบของ C-Clamp นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ในรุ่นของ XLS มีมาแล้วนะคะ พร้อมด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ อันนี้สวยๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ตะขอรากจูงนะคะ มีให้หนึ่งจุดนะคะสำหรับในรุ่นของ XLS นะคะ ด้านข้างกันเลยค่ะ คิ้วล้อนะคะที่เป็นดำด้านนะคะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ แม็กและยางนะคะ ในรุ่นของ XLS นะคะ เป็นแม็กสิบเจ็ด จากโรงงานนะคะ เป็นสีเทาอย่างแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ยางนะคะที่ฟอร์ดให้มานะคะ เป็น สองห้าห้า เจ็ดศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่ตัวกระจกด้วยนะคะ แล้วก็ปรับนะคะ เป็นไฟฟ้าพับยังเป็นพับมือนะคะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้งานนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สั่งจองเข้ามาเลยนะคะ มือจับนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ บันไดขึ้นด้านข้างนะคะ มาตรฐานโรงงานนะคะ ก็ติดตั้งมาให้แล้วนะคะ บันไดขึ้นด้านท้ายก็มีมาแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ สัญลักษณ์ตัวอักษรนะคะ XLS นะคะ บ่งบอกถึงรุ่นรถนะคะ โลโก้นะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะ ในรุ่นของ XLS ให้กล้องถอยนะคะมาด้วยนะคะ ตัวกันชนท้ายนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในตัวรถนะคะคอนโซลนะคะของรุ่น XLS นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ ตัวหน้าจอกลางนะคะ ที่เป็นแบบสัมผัสนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับนะคะในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ Ford Pass นะคะ สามารถนัดหมายนะคะจาก ตัวแอปพลิเคชันดูสถานะของรถของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องชาร์จไฟนะคะ ยู เอส บี หนึ่ง จุดนะคะ Type C หนึ่ง จุดนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะที่ช่องเก็บของเก๊ตรงกลางนะคะ ยังมีช่องชาร์จไฟนะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ ให้อีก หนึ่ง จุดนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะมีช่องนะคะ ชาร์จไฟนะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ ให้อีก หนึ่ง จุด พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ มีปุ่มฟังก์ชันนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ ดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ แปด นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยด้วยนะคะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะคะ กุญแจสำรองหนึ่งดอกนะคะ ไฟนะคะ ไฟหน้าของในรุ่นของ XLS นะคะ ก็สามารถนะคะเป็นออโต้ เปิดปิดเป็นออโต้ด้วยค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ช่วยเรื่องของการระบายของความร้อนได้ด้วยนะคะ สามารถนะคะปรับของระดับของตัวเบาะได้ด้วยค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ในรุ่นของ XLS นะคะ มีมาให้ครบครันเลยนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ โทรออกฉุกเฉินก็มีมาให้นะคะ แล้วก็ในรุ่นของ สี่ ประตูนะคะ ให้ถุงลมนะคะถึง หก ลูกเลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ในรุ่นของ XLS ที่เป็นรถผู้บริหารนะคะ ให้ส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ทักนะคะ ปรึกษาก่อนได้เลยนะคะ เกี่ยวกับไฟแนนซ์นะคะ ก็ โทรหาเก๋นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เก๋จะมารีวิวนะคะ เป็นรุ่นไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Next-gen ทุกรุ่นนะคะ หรือจะเป็นรถผู้บริหารไมล์น้อยนะคะ เดี๋ยวเก๋จะมานำเสนอนะคะ ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ